สวัสดีครับกลับมาพบกันในการพยากรณ์ดวงชะตาแบบรายเดือนเป็นคำทำนายสำหรับดวง12นักสัตว์หรือว่าดวงปีเกิดที่เข้าใจง่ายดูได้ไม่ยุ่งยากเพราะทุกคนก็น่าจะทราบปีเกิดของตัวเองเดีอยู่แล้วนะครับว่าเกิดปีอะไรพศไหนเทียบเป็นปีนักสัตว์ได้นักสัตว์อะไรหรือใครที่ยังไม่ทราบจริงๆว่าตัวเองเกิดนักสัตว์ไหนระหว่างปีชวดเป็นจนถึงปีกุนก็ส่งปีพศที่ตนเองเกิดมาใต้คลิปนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ครับและสำหรับดวงประจำเดือนนี้เป็นดวงชะตาของคนที่เกิดในปีฉลูเดือนนี้ยังเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในดวงชะตานะครับเพราะเป็นจุดเปลี่ยนที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วและจะต่อเนื่องไปจนถึงปลายปีก็เป็นรอบของการเปลี่ยนดวงชะตาครั้งใหญ่เพื่อเข้าสู่สักราชใหม่หรือว่าปีใหม่ในปีหน้าครับระยะน,นี้ถ้าพื้นดวงใครดีหน่อยก็จะดีไปเลยนะครับดวงจะดีแบบพิถูปิตา ทำอะไรก็โชคดีเกิดสิ่งดีๆขึ้นในชีวิตสิ่งที่คิดที่หวังไว้จะกลายเป็นจริงอะไรที่ยังไม่เกิดมันก็จะได้เกิดขึ้นครับเหมือนเป็นการทิ้งท้ายทิ้งทวนแต่ก็ต้องระวังในบางดวงอาจจะมีจุดหักเหก็ทันหันไม่ทันตั้งตัวก็เตรียมพร้อมรับมือกันไว้ล่วงหน้านะครับเพื่อมันเกิดขึ้นจะได้ตั้งรับได้ทันในระยะ3มเดือนที่เหลือของปีนี้ครับแต่ก็ไม่ต้องกังวลเกินไปครับเพราะในภาพรวมดวงยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเป็นส่วนใหญ่ครับ เรื่องเลวร้ายเรื่องแย่มีบ้างเล็กน้อยเท่านั้นและไม่หนักหนาอะไรครับถ้ามันเกิดขึ้นมาก็แก้ไขหาทางออกได้ไม่ยากเอาล่ะครับต่อจากนี้เรามาดูดวงชะตาในเดือนนี้กันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมีเรื่องดีเรื่องร้ายอะไรสิ่งใดที่ต้องระวังสำหรับวางแผนการใช้ชีวิตเพื่อความไม่ประมาทลดความผิดพลาดในชีวิตลงไม่มากก็น้อยและที่สำคัญดูดวงอย่างมีสตินะครับมีเหตุมีผล สิ่งใดดีก็นำไปปรับใช้สิ่งใดไม่ดีก็มองข้ามไปเลือกเอาเฉพาะสิ่งที่ดีๆไปใช้กับชีวิตครับเท่านี้คลิปนี้ก็มีประโยชน์มหาศาลแล้วครับเราไปดูรายละเอียดดวงในเดือนนี้กันครับภาพรวมดวงชะตาเดือนนี้ดวงมีโชคลาภเด่นเป็นพิเศษทำอะไรก็ไม่ค่อยติดขัดแถมยังราบรื่นเป็นไปด้วยดีตามที่หวังโดยเฉพาะเรื่องงาน จะมีโชคเด่นเป็นพิเศษกว่าด้านอื่นๆครับเพราะดวงการงานมาถึงจุดที่เรียกว่าดีที่สุดในปีนี้เลยทีเดียวก็ว่าได้ครับจะเป็นความโชคดีในด้านตำแหน่งหน้าที่การงานเรื่องการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งและเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นหากก่อนหน้านี้ดวงการงานใครที่แย่มาตลอดก็เลยกลุ้มใจกันได้แล้วครับเพราะจากเดือน 10- ถึงเดือน12หรือเรียกว่าจากนี้เป็นจนถึงสิ้นปีดวงการงานดีโดดเด่น เป็นไปด้วยความก้าวหน้าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสําคัญที่นําไปสู่จุดที่ดีขึ้นครับเป็นจุดเริ่มต้นของความก้าวหน้าที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้และอาจจะต่อเนื่องเป็นจนถึงปีหน้าทีเดียวครับโชคเรื่องงานในเดือนนี้สามารถเกิดขึ้นได้หลายลักษณะครับซึ่งจะให้คุณมากกว่าให้โทษยกตัวอย่างเช่นหากตําแหน่งหน้าที่การงานของใครที่ติดขัดมีปัญหาก็จะเริ่มคลี่คลายเปลี่ยนเป็นดีขึ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เจอมา หาทางออกไม่ได้ขาดคนช่วยเหลือสนับสนุนก็จะพบผลทางสว่างพบทางออกพบคนที่จะมาช่วยให้การงานต่างๆจเจริญก้าวหน้าขึ้นและใครที่หวังจะได้เลื่อนขั้นปรับตาแหน่งในปีนี้ก็จะมีโอกาสได้สมหวังดังใจเพราะเป็นผลมาจากดวงการงานที่โดดเด่นในช่วงระยะนี้อะไรก็ดูจะเป็นใจไปหมดครับโอกาสได้มาถึงคุณแล้วก็เตรียมตัวกันไว้ได้เลยครับเร็วๆนี้จะมีข่าวดีแน่นอน ส่วนใครที่เคยเตรียมจะขยับขยายโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน่วยงานเปลี่ยนแผนกย้ายสาขาหรือว่าทําเรื่องขอย้ายกลับบ้านกลับภูมิลาเนาไปทํางานต่างถิ่นในช่วงระยะนี้ดวงก็มีเกณฑ์เคลื่อนที่เดินทางจะเป็นในลักษณะที่เปลี่ยนจากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งและมีแนวโน้มว่าจะเป็นที่ที่ไก,กลกว่าเดิมครับถ้าใครตั้งใจไว้ก่อนแล้วคุยกับทางผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ทาบทามกับไวรล่วงหน้าโอกาสได้ย้าย ก็จะมีขึ้นในเร็ววันนี้ครับหรือใครที่กําลังจะเตรียมตัวสอบเรื่องงานสอบแข่งขันต่างๆก็ตั้งใจให้ดีครับเตรียมตัวให้พร้อมมีโอกาสสอบผ่านสูงเช่นกันครับเพราะเนื่องมาจากดวงการงานระยะนี้กําลังจะเปลี่ยนแปลงเป็นในลักษณะที่เคลื่อนที่ดวงจากที่เคยนิ่งๆไม่ได้ไปไหนจากนี้ก็จะเริ่มเคลื่อนที่เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปสู่จุดใหม่ๆอย่างบางคนที่ทํางานที่เดิมมา1ิบกว่าปีไม่เคยละออกเปลี่ยนงานหรือว่าย้ายไปไหนเลย แต่ดวงก็กําลังจะทําให้คุณต้องเคลื่อนที่เดินทางอีกครั้งครับมันอาจจะมีเหตุบางประการที่ทําให้การงานของคุณไม่สามารถอยู่ที่เดิมต่อไปจะเป็นต้องเปลี่ยนแปลงไม่ทางไหนก็ทางหนึ่งแต่ส่วนใหญ่เปลี่ยนแล้วดีขึ้นทั้งหมดครับไม่ค่อยมีปัญหายิ่งถ้าใครวางแผนมานานก็ยิ่งไม่ผิดหวังครับเป็นไปด้วยดีเปลี่ยนแล้วจะดีขึ้นกว่าที่เคยเป็นมาครับแต่อาจจะไม่ได้ดีร้อเเซนะครับสาหรับคนที่ใจร้อนตัดสินใจเร็วไม่ได้วางแผนไว หรือว่าตัดสินใจแบบไม่ได้คิดหน้าคิดหลังการเปลี่ยนลักษณะแบบนี้โอกาสปิดพลาดก็จะมีสูงกว่าครับแต่บังเอิญดวงการงานดีเป็นทุนเดิมแล้วให้ดวงไม่ได้ตกต่ำย่ำย่ยจนเกินไปนักแต่ก็ต้องปรับตัวเยอะหน่อยกระเท่านั่นเองครับแต่ถ้าเข้าที่ลงตัวเมื่อไหร่ก็ไม่มีอะไรต้องกังวลครับเพราะฉะนั้นแล้วการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานในจุดนี้สําคัญมากทีเดียวครับขอให้คุณผู้ฟังจงใช้ความละเอียดรอบคอบตไตร่ตรองให้มากก่อนตัดสินใจ เพราะถ้าดีก็ดีไปเลยครับแต่ถ้าตัดสินใจผิดพลาดก็จะแย่ยไปเลยเช่นกันครับส่วนจุดเปลี่ยนแปลงเรื่องต่อมาที่มีผลจากเรื่องโชคลาภความโชคดีคราวนี้ก็จะเป็นเรื่องลาบลอยโดยตรงครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองที่ระยะนี้ก็ดีและโดดเด่นขึ้นมาอย่างชัดเจนครับนั่นก็หมายความว่าอุปสรรคคลอกรรมสิ่งที่มาขัดขวางขัดลาบขัดคอขัดความสําเร็จกําลังจะจางหายไปหมดไป นับจากนี้ดวงเปิดบุญหล่นทับเงินทองไหลามาเทมาเตรียมตัวรับโชคใหญ่ลาบก้อนใหญ่ในเร็วๆนี้ครับนอกจากโชคลาบด้านนี้แล้วก็ยังมีโชคลาบที่เกี่ยวข้องกับการได้มาแบบเกินความคาดหมายเป็นประเภทของชิ้นใหญ่ๆอย่างเช่นบ้านอาคารที่ดินการได้รับมรดกจากเครือญาติดวงเกิดการพลิกฟื้นจากคนที่ไม่เคยมีอะไรเลยกลายเป็นคนที่มีทรัพย์สินทรัพย์สมบัติมีหลักฐานมั่นคงเป็นปึกแผ่น มันมีโอกาสจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณครับส่วนจะได้มากได้น้อยได้อะไรประเภทไหนก็ขึ้นอยู่กับดวงของคุณละครับที่มันแตกต่างไม่เหมือนกันทุกคนครับและระยะสามเดือนที่เหลือของปีดวงก็จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นทั้งกับตัวคุณเองหรือเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวพี่น้องนั่นก็คือดวงมีเกณฑ์จะมีข่าวดีมีงานมงคลงานแต่งงานมั่นหมายเกิดขึ้นถ้าไม่ใช่กับตัวคุณเองก็จะเป็นคนในครอบครัวครับ จะเป็นพี่น้องหรือว่าลูกหลานที่จะมีงานมงคลเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ครับบางคนบอกว่าไม่ได้แต่งแต่ว่าจดทะเบียนสมรสกันเฉยๆจะเรียกว่าเป็นงานมงคลได้ไหมถ้าเป็นเรื่องดีงามที่ทําให้มีความสุขกันทุกฝ่ายแล้วก็ไม่ได้ไปเดือดร้อนใครหรือว่าไปทําร้ายใครก็ถือว่าเป็นเรื่องมงคลครับเป็นการกระทําสิ่งที่ดีงามสิ่งมงคลและเรื่องดีงามเหล่านี้กําลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณหรือคนใกล้ตัวคุณครับ เรามาดูดวงเรื่องการเงินกันอีกสักหน่อยครับเดือนนี้การเงินยังอยู่ในดวงชะตาที่ดีนะครับไม่มีปัญหาอะไรให้ต้องกังวลเงินทองยังจะมีเข้ามาดีต่อเนื่องแล้วก็มั่นคงใช้จ่ายได้คล่องตัวไม่ติดขัดแถมยังมีดวงด้านโชคลาภที่ดีแล้วก็โดดเด่นที่จะมาช่วยหนุนนำอีกทางจะส่งผลให้ดวงมีโอกาสจะได้จับเงินก้อนใหญ่มีลาภก้อนโตมีดวงอุปถัมภ์มีคนช่วยเหลือด้านการเงินช่วยด้านน้สินเงินติดขัด ให้คลี่คลายมีทางออกหมดหนี้หมดสินได้หรือว่าทุเราบราบงังลงไปเยอะครับแล้วก็ระยะนี้ก็ไม่ค่อยมีเหตุอะไรให้ต้องเสียงเงินก้อนครับรายจ่ายก้อนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีเว้นแต่เราไปหาเรื่องเสียเงินเองนะครับโดยเฉพาะเรื่องการลงทุนต่างๆการทำธุรกิจก็ต้องระมัดระวังพวกมิจฉาชีพที่จะมาหลอกลวงให้ลงทุนนะครับเสียเงินเสียทองเสียทรัพย์สินกันมาเยอะแล้วก็ไม่อยากให้คุณเป็นหลายต่อไปครับฝากเตือนสติกันไว้ พราะผมมักจะบอกอยู่บ่อยๆในหลายๆคลิปครับว่าให้เราระมัดระวังเรื่องการลงทุนเพราะว่าเสียดายเงินครับอุตสาห์เก็บมาตั้งนานเก็บมาทั้งชีวิตแต่ไปเสียรู้ปุ๊บไม่หวังดีแบบนี้ก็น่าเสียดายจริงๆครับซึ่งทางหน่วยงานราชการทางตำรวจก็ออกมาเตือนกันอยู่ตลอดครับแต่ก็ยังไม่ไวายถูกหลอกกันได้ทุกวี่วันไม่มีใครเตือนสติเราได้ดีท่ากับตัวเราเองนะครับและอยากฝากเตือนอีกสักเรื่องครับคือเรื่องของความเดือดร้อน ที่อาจจะเกิดขึ้นมาจากเพศตรงข้ามครับมาจากหุ้นส่วนจากคู่ครองหรือว่าคนรักที่อาจจะทําให้คุณจะต้องเสียเงินเสียทองหรือว่าเป็นหนี้เป็นสินเกิดขึ้นก็ต้องระมัดระวังไว้หน่อยครับหรือถ้าหากคุณไปค้าประกันให้มันก็ไม่แน่ว่าต่อไปคุณอาจจะตกเป็นหนี้ร่วมกันต้องรับใช้หนี้เขาโดยที่เราไม่ได้อะไรเลยก็ต้องเตือนกันไว้ครับบริการดูดวงราคาเริ่มต้นเพียง299บาทเท่านั้น รับตัวดวงชะตาการเงินการงานความรักสุขภาพและเรื่องอื่นๆทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตติดต่อทักไลน์ที่ขึ้นหน้าจอน,นี้ได้เลยครับ